ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Agent North นะครับผม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่อำเภอแม่จันเหมือนเดิมนะครับผมอ่าบ่ไกลบ่ไกลครับ เป็นบ้านป่าซางตำบล ป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับผม อ่าเนี่ยผมก็จะเข้ามาจากแยกนะครับเนาะ อ่าวิ่งบนถนนหลวงนะครับ อ่าแยกนี่ก็ด้านหน้านี่ก็จะเป็นแยกนะครับ แยกแม่สลองนะครับ ถ้าตรงไปนี่จากแยกนี่ตรงไปก็จะเป็นอำเภอแม่สายนะครับผมไปดอยตุงนะครับ ไปถ้ำหลวงนะครับบ่ไกลบ่ไกลนะครับ ผมมาจากเดินทางมาจากในเมืองนะครับ ในเมืองถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะไป ดอยแม่สลองนะครับไหลช้าฉุยฟงนะครับใกล้ๆกันเนี่ยนะครับแหล่งของเหี่ยวของจังหวัดเชียงรายเนาะ จากแยกไป จากแยกนี่ไปไปถึงบ้านที่จะขายนี่ก็เพียงหกร้อย เมตรเท่านั้นเนาะ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ลักษณะพิเศษก็คือทำเลดีเนาะ ทำเลดี บ้านติดถนนนะครับบ้านติดถนนแล้วก็พื้นที่กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ พื้นที่ ทั้งหมดที่ผมจะพาไปดูนี่กับบ้านเนาะ พื้นที่ สาม งานนะครับ สี่สิบเจ็ด ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดเนาะซื้อขายได้ตามกฎหมายนะครับ โฉนดนี่ก็บ่ได้ติดหยังนะครับเนาะพร้อมโอนนะครับโฉนดพร้อมโอน เดี๋ยวเราก่อนที่จะมาดูราคาอย่างนี้ก็จะบอกราคานี่เรามาดูภายในตัวบ้านกันก่อนนะครับ ถึงละนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ จากแยกแม่สลองเมื่อกี้มานะครับ หกร้อยเมตรต่ออันนะครับ สถานที่ใกล้เคียงเดี๋ยวผมเอาขึ้นตีหน้าจอเลยเนาะท่านผู้ชมจะได้เห็นว่ามันใกล้ไกลที่สำคัญของ อำเภอแม่จันเพียงใดเนาะครับ บ้านที่จะขายก็ตรงหน้าท่านผู้ชมเลยนะครับ หน้าบ้านกว้างประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เมตรนะครับผม สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เมตรเนาะ พื้นที่ทั้งหมดกับสามงาน สี่สิบเจ็ด ตารางวานะครับผม พิกัดกับบ้านป่าซางตำบลป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัด เชียงรายนะครับผม นะครับ หันรถวิ่งกันควักไขว่นะครับผม ถ้าไปตรงนี้ก็จะไปดอยแม่สลองนะครับผมไปดอยแม่สลอง ไปดอยแม่สลองไปไหลช้าฉุยฟงอย่างพุ่นนะครับผม เป็นอำเภอเหือดไทยนะครับ ถ้าเข้าทางนี้ก็เข้าในเมืองนะครับ เข้าในเมืองไปอำเภอแม่สายนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับผม ถ้าเข้าในเมืองเชียงรายก็ใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาย รอบๆบริเวณกันเลยนะครับ นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ บ้านหลังนี้ก็จะมีบ้านบ้านหลังใหญ่ หนึ่งหลังนะครับผม บ้านที่หลังคาแดงๆนะครับ บ้านหลังใหญ่เนาะครับซ้ายมือนี่เป็นทำเป็น ห้องนะครับผมเป็นห้องมาได้นะครับผม เป็นห้องมีมีห้องมีฮับนะครับ มีบ้านหลังเล็กเห็นสองห้องนะครับเนาะ รวมเป็นกะ ประมาณห้าห้องนอนนะครับห้าห้องนอนสี่ห้องน้ำก็ว่าได้นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะครับ เปิดปลูกกระมงเก้าไม้ลมลื่นเลยทีเดียวนะครับ นะครับต้นมงต้นไม้ดอกไม้นะครับ ภายในบ้านนี่ลมเย็นดีขนาดนะครับผม บ้านหลังนี้ก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ไปทางทิศตะวันออก เฉียงเหนือนะครับ บริเวณด้านหน้านี่ก็จะเป็นเหมือน เหมือน สวนนะครับสวนดอกไม้อย่างนี้นะครับเพราะว่า อ่า ตีเจ้าของบ้านเนาะเป็นชอบปลูกกระมงเก้าไม้ดอกไม้นะครับ ด้านหน้านี่ก็จะมีบ่อเลี้ยงปงเลี้ยงปลานะครับผม สวยงามเลยทีเดียวนะครับ บ้านหลังนี้ลมเย็นนะครับเพราะว่าเก้าไม้เก้าตอกมันหนักเนาะ ที่หันอยู่ก็มี ต้นมะม่วงนะครับผม ไม้ผลต้นอะโวคาโดนะครับผม ด้านหน้านี่ต้นอะโวคาโดนะครับผมต้นสูงๆนี่ คือผลผลิตละนะครับ เขียวชอุ่มเลยนะครับ ครับราคาเป็นขายนะครับราคาผมบอกราคาไปก่อนนะครับราคานี่คือราคาสุดๆแล้วนะครับที่ผมต่อรองกับเจ้าของบ้านเฮือละเนาะ ราคาสุดๆก็คือ เปิ่นเปิ่นเปิ่นบอกมาสี่ล้านสามแสนบาทถ้วนเนาะสี่ล้านสามแสนบาทถ้วนนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับพื้นที่เยอะเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาก่อนที่จะไปดูบ้านหลังใหญ่เรามาดูบ้านหลังเล็กกันก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณอ่านี่เป็น อ่า สำหรับ เอาไว้นวดเนาะเนาะแปลงเป็นแปลงร้านนวดด้วยนะครับผมนวดแผนไทยเนี่ยนะครับ อ่านี่ก็จะมีบริเวณเป็นห้องหนึ่งห้องนะครับมีเครื่องปรับอากาศอย่างนี้ฮื้อแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับ อ่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ อ่าท่านผู้ชมที่ คิดจะซื้อไปก็สามารถดัดแปลงก็ได้นะครับดัดแปลงเอาไว้เป็นที่ทำทำงานก็ได้นะครับผม จะเอาไว้อ่าเป็นที่พักของแขกเนาะไผไปไผมาก็เอานอนห้องนี้ก็ได้นะครับสะดวกสบายเพราะว่ามีห้องน้ำในตัวเลยนะครับไม่ต้องออกไปข้างนอกนะครับ มีห้องน้ำเซ็ตซับเลยนะครับ เหมาะอยู่นะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับเนาะ เหมาะสำหรับ ผู้เกษียณอายุนะครับเนาะอยากได้บ้านต่างจังหวัดสักหลังนะครับ แล้วก็จะมีบรรยากาศร่มรื่นนะครับบรรยากาศร่มรื่น มีเก้าไม้เก้าตอกนี่เปิดกับปลูกให้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับผม มีต้นดงต้นด่างต้นบอนนะครับผม นะครับบริเวณด้านหน้าบ้านก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับสามารถทำอย่างได้เยอะเลยนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะ ด้านหน้านี่ก็ เนี่ยครับต้น ต้นต้นโศกระยะนะครับเนาะ เป็น เป็นไม้ยืนต้นเนาะเป็นไม้ยืนต้นที่มีมีดอกนะครับผม ดอกนี่จะบานหน้าหนาวนะครับผมดอกเป็นดอกสีแดงนะครับ แดงหมดเลยนะครับถ้าหน้าหนาวมาเจ้าของบ้านเป็นว่านะครับ นี่ก็จะเป็นบ่อนะครับเป็นเลี้ยงปลาคาร์ฟไว้เนาะครับบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟอยู่เต็มเลย ลืมบอกไปนะครับผมบ้านหลังนี้บ้านเลขที่ สองเก้าศูนย์หมู่สองนะครับผมสองเก้าศูนย์หมู่สองนะครับ เปิ่นบอกว่า เปิ่นแปลงบ้านหลังนี้มานะครับเปิ่นได้บ้านเลขที่มา เปิ่นถูกเหล็กมันขนาดเลยนะครับถูกเหล็กมันขนาดเลยนะครับก็บ้านหลังนี้นะ เคยถูกแถวรางวัลที่สี่พุ่นนะครับ เจ้าของเปิ่นบอกนะครับ ไผซื้อตอนนี้น่า น่าจะได้เหล็กได้หวยอยู่นะครับ บดีลืมซื้อบ้านเลขที่กันแล้วกันนะครับ รับรองว่าถูกแน่นะครับเผลอๆถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ <laughs> นี่อู้เอามวนมาได้นะครับผมเอามาดูรอบๆบ้านกันก่อนนะครับเมื่อกี้รอบๆบ้านเขาก็หันอยู่นะครับ ซ้ายขวาก็มีพื้นที่บริเวณเหลือเยอะเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณ โรงจอดรถนะครับโรงจอดรถนี่ก็ จะมี จะมีห้องเห็นห้องหนึ่งนะครับเป็นห้องเล็กๆเนาะ เป็นห้องเล็กๆมีห้องน้ำในตัวแล้วก็จะมีห้องเก็บของนะครับ ที่มันต่อเติมมานะครับ ซื้อไปก็เอาไว้เป็นห้องนอนคงห้องนอนแขกก็ได้ญาติพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาแอวนะครับ สามารถมานอนห้องนี้ได้นะครับ นี่ก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ สำหรับห้องนี้นะ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ นี่เรายังไม่ได้ไปดู บ้านหลังใหญ่เตี่ยนะครับผม มาดูบ้านหลังเล็กก่อนนะครับ มีสองหลังนะครับ มีห้องน้ำในตัวหมดเลยนะครับ เหมาะนะครับบ้านหลังนี้นะ จะซื้อไว้ เป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้นะครับผม จะไว้ซื้ออยู่อาศัย สำหรับ เกษียณแล้วอยากได้บ้าน ต่างจังหวัดสักหลังขอแนะนำเลยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านเดียวจันเดียวนะครับเนาะไม่ได้ขึ้นบันดงบันไดแต่อย่างใดนะครับเนาะ ขึ้นบันไดก็เป็นบ้านตีต่ำนะครับเหมาะสำหรับบ้านผู้สูงอายุเนาะ ไม่ได้เดินขึ้นบันไดเนาะขึ้นบันไดสูงก็จะว่านะครับจะลุกก็อ้วยก็นั่งก็อ้วยนะครับผม นะครับ เก้ามุงเก้าไม้เป็นตกแต่งประดับประดาเหมาะขนาดนะครับ ด้านหน้านี่เป็นกันเทคอนกรีตหมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น ต้น ต้นดอกอโศกนะครับผมต้นต้นอโศกนะครับ เนี่ยครับนี่ก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ บ้านหลังใหญ่ก็จะมีสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องครัวอยู่ด้านหลังนะครับ บ้านนี่ก็สะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะครับผม สะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะครับเจ้าของเป็นดูแล ดูแลดีนะครับ เย็นนะครับหนังหน้าบ้านยามนี้ก็เย็นนะครับบ้านสำหรับบ้านหลังนี้นะ บ่ฮ้อนแต่อย่างใดเนาะเพราะว่ามีเก้าไม้ไม้เก้าตอกลมลื่น เยอะแยะนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ยิ่งช่วงนี้สำคัญครับหน้าหน้าฝนนะครับเขียวชอุ่มเลยนะครับ ย้ำนะครับบ้านหลังนี้มีพื้นที่สามงานสี่สิบเจ็ดตารางวานะครับราคาเป็นราคาสุดๆได้สี่ล้านสามแสนบาทถ้วนนะครับสี่ล้านสามแสนบาทถ้วนกะโอนอย่างคนละกึ่งนะครับ สามารถนัดดูนัดชมกันได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า หก หก สาม แปด ศูนย์ แปด แปด ไอ ดี ไลน์กับ อี เค เค พี โอ เอ็น จี สองห้าสองเก้า เนาะ ครับ ไม่ต้องกลัวนะครับการเดินทางนี่เข้าออกสะดวกสบายเนาะเพราะว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้เข้าซอกเข้าซอยแต่อย่างใดเนาะ เข้ามาปุ๊บก็ เลี้ยวเข้าบ้านเลยถนนหลวงนะครับ ไปในเมืองก็ใกล้นะครับจะไป แอวแม่สงแม่สายก็ใกล้นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นบริเวณด้านในบ้านนะครับเป็นโถงบ้านเนาะ โถงบ้านนี่เป็น ก็สวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเฟอร์นิเจอร์นี่ส่วนมากเป็นแถมทั้งหมดเลยนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแถมทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นของส่วนตัวนะที่เป็นจะเอาออกนะครับ ก็แถมเฟอร์นิเจอร์ก็ว่าได้นะครับโต๊ะตู้เตียงนี่เป็นคงบ่เอาออกเลยนะครับเป็นว่านะ อ่าเปิ้นก็จะแถมให้เลยนะครับ ในราคานี้ผมว่าถูกนะครับบ้านหลังนี้นะอ่าเพราะว่ามันติดอ่าติด ติดถนนหลักด้วยนะครับสามารถทำเลกล้าขายเลย อ่าทำเลกล้าขายก็ได้นะครับ อ่าห้องฮับนี่ก็มีขนาดเท่ากันหมดเลยนะครับทั้งสามห้อง อ่ามีขนาดสี่คูณสี่เมตรนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นห้องห้องนอนนะครับ มีเครื่องปรับอากาศอย่างนี้ให้นะครับ มีห้องน้ำในตัวนี้อยู่หนึ่งห้องนะครับผมแล้วก็จะมีห้องน้ำรวมอยู่หนึ่งห้องนะครับ มีสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับด้านหลังก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ถูกนะครับผมว่านะราคานี่นะครับ อ่าราคานี่ก็หามาได้หำละเนาะ สาเหตุที่เปิ้นขายก็คือว่าเปิ้นจะอ่าจะย้ายไปอยู่ตามลูกสาวเปิ้นนะครับลูกสาวเปิ้นทำงานอยู่อ่าได้รับบรรจุ อ่าบรรจุราชการอยู่ต่างจังหวัดเนาะครับเนาะ อ่า ลูกสาวก็ชวนไปอยู่นะครับก็เลยจะขายบ้านหลังนี้เหียนะครับผม ปัจจุบันเปิ้นก็อยู่บ้านหลังนี้อยู่นะครับผมประวัติดีนะครับประวัติดีบ่มีหยังนะครับเนาะ อ่าเปิ้นอยู่มาตลอดนะครับ ผู้เลขคู่หวยกับบ้านหลังนี้ล่ะเปิ้นว่านะ อ่าฮือโจกฮือลาบเนาะ ใจแต่ก็บ่ค่อยอยากขายนะครับ แต่ก็ อ่าอยากจะได้นะครับเนาะเราไปดูดูแลลูกดูแลเต้านะครับเนาะ อ่า ขนาดห้องก็เท่ากันหมดนะครับสี่คูณสี่เมตรเนาะ ครับ อ่ามีเครื่องปรับอากาศอย่างนี้ให้หมดเลยนะครับ ย้ำนะครับราคาเป็นขายอยู่ที่สี่ล้านสามแสนบาทถ้วนนะครับกาโอนคนละกึ่งนะครับ อ่าภายในบริเวณพื้นที่ สามงานสี่สิบเจ็ดตารางวานะครับผมสามงานสี่สิบเจ็ดตารางวานี่ อ่าก็ กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับพื้นที่ก็เกือบไร่เนาะ อ่านี่ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำรวมนะครับห้องน้ำด้านนอกนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถนัดดูชมกันได้นะ มาตักถามหรือตักไลน์สอบถามข้อมูลกันก่อนได้เนาะ กงพิกัดจะได้เดี๋ยวผมส่งไปให้นะครับ ตักคอมเมนต์อย่างนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมลงไปตอบให้นะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นห้องครัวนะครับห้องครัวนี่ก็ เป็นแยกเป็นสัดเป็นส่วนละเนาะ ห้องครัวด้านหลังบ้านก็ สวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ น้ำที่ใจนี่เป็นน้ำ เป็นน้ำบาดาลนะครับน้ำบาดาลแล้วก็ เหมือนเป็นน้ำบ่ออย่างนี้นะครับเปิ่นมีกองมีอย่างเสร็จสับเรียบร้อยเนาะไม่ต้องกลัวนะครับผม เปิ่นว่ากองนี่สามารถเอา อ่ากินได้เลยนะครับผม ส่วนมากน้ำตั้งอ่าตั้งบ้านนอกตั้งประเทศกันบ่ใครมีปัญหานะครับเนาะ อ่า เปิ่นก็ใจได้ละแล้วก็เปิ่นมีกองมีอย่างฮือหมดนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นประตูออกด้าน ด้านหลังบ้านนะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับผม เหมาะสำหรับท่านผู้ชมอยากได้บ้านเป็นบ้านพักตากอากาศอย่างนี้ก็ได้เนาะ ซื้อไว้อยู่อาศัยก็ได้เนาะ ในยามเกษียณนะครับ อยากได้ธรรมชาติได้บรรยากาศกับบ้านหลังนี้เลยนะครับ ติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับนี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าบ้านนะครับมานั่งบ้านจิบกาแฟตอนเช้าก็เหมาะนะครับ บรรยากาศร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับผมเปิ่นปลูกเก้าไม้เก้าตอกให้เรียบร้อยละ อ่าเดี๋ยวสักกำเราไปดูภาพมุมสูงกันกันต่อเลยนะครับผม อ่านี่ก็จะเป็นบริเวณภาพมุมสูงสูงนะครับบ้านที่จะขายเนาะ ได้วิวภูเขาด้านหลัง วิวภูเขานะครับผมด้านหน้ากับวิวภูเขานะครับ อ่าติดถนนหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสามศูนย์นะครับ จากแยกแม่สลองมากะเพียงหกร้อยเมตรต่ออันเนาะ ครับ พื้นที่ร่มรื่นกว้างขวางนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดก็สนใจก็สามารถนัดดูนัดชมกันได้นะครับ ราคาก็ที่ผมบอกไปนะครับผมต่อราคาให้สุดๆละสี่ล้านสามแสนบาทถ้วนนะครับผม สำหรับวันนี้ขอจากลาท่านผู้ชมเพียงเต่าอี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ